จุดเล็กๆ ตุ่มเล็กๆนะคะ สีขาวๆบริเวณจมูกลูกนะคะ ตุ่มมีเยอะมากนะคะ สวัสดีค่ะ หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะ หมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะ คุณแม่เคยสังเกตไหมคะว่าเวลาที่ลูกคลอดออกมาในวันแรกหรือในช่วงสัปดาห์แรกของชีวิตเนี่ย แล้วเห็นจุดเล็กๆ ตุ่มเล็กๆนะคะ สีขาวๆบริเวณจมูกลูกนะคะ ตุ่มมีเยอะมากนะคะ แล้วก็บริเวณแก้มนะคะ หรือบริเวณริมฝีปากก็มีนะคะ เวลาที่เราไปจับดูเนี่ย ก็จะไม่นูนนะ ก็จะเรียบๆ แล้วพอลูกอายุได้สัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะ ตุ่มเหล่านี้ก็จะหายไปนะคะ ภาวะนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นภาวะปกตินะคะ เกิดจากการที่ต่อมไขมันงอกเกินนะคะ ส่วนใหญ่พบในเด็กทารกที่คลอดครบกำหนดนะคะ และจะหายไปได้เองภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ สำหรับวันนี้หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูก แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ